ดูเจ้า เป็นจีจะรุดจะลัดได้แหมเจ้านี่ อืมดู จัดงามเลยเจ้า นี่ จะปาเห็ดคนนี้แล้วเลย <laughs> นี่ไปได้มีดไม้ไปตัดที่ไหนกันนะ งามเลย แตงจิต
อืมกิน
อืมไม่กินนะเสียงกิน ครับนี่พี่ บ่ นะ อืม อืม นี่ก็แม่นนะเจ้าเนี่ย จียังงามเลยนะเจ้า โอ้หักเป็นสีดำ อ่านี่เจ้า จะจีจะลุดจะลัดเลยเจ้าขอดู จีงามเลยเนาะ โอ้งามขนาดเลยเจ้า เฮ้แฮมเจ้านี่ ตะมุตะมิเลยเจ้างามขนาดเลย อ๋อ เห็ดขะเหลืองเจ้า เห็ดขะเหลืองถ้าขาวๆเนี่ยบ้านยายบัวเป็นห้องเห็ดขะลานเจ้าเห็ดไข่ลาน ตัวยังอยู่ไหนไหน
อืมก้นมันนะโอ้
โอ้หัก <laughs> หักเลย อ่า
อืม
ก็ ไม่แม่นนะ
มันเท่าแล้ว
อันนี้เจ้านี่ ตาควายก็ โอ้งามเลยเจ้าจียังงามเลย โอ้ยายบัวก็ลืมเอามีดมาเจ้า ดู โอ้ มือ ไปโดนใส่ ปกติเกลืองสุดดำตอนนี้เจ้านี่
ออกจากห้องน้ำดีๆ
ตอนนี้เจ้านี่อันนี้น้อย ดู โอ้
โอ้ยังแมงกินหมดเลยนี่
น้อยฮะตะมุ ตะมินะฮักนาจังเหี่ยเจ้านี่
โซ่ตัวนี้ดิ
จัดเหมาะเลยเจ้า นี่ก็บาน อันนี้เป็นจีอยู่เจ้าเนี่ยตูม